กลับมาติดตามช่วงที่ สอง ของยามเช้าริมเจ้าพระยานะครับถ้าท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทุกช่องทางขอบคุณคอมเมนต์ที่ส่งมาทาง
ค่ะ
Facebook ด้วยนะ เบรกนี้จะพูดเรื่องการเมืองหลายคนวอร์มนิ้วกันแล้วนะครับ
ใจเย็นนะ
คุณอภิรดีถามว่าไทยจะกลายเป็นอาร์เจนตินาเร็วๆนี้ ผมอยากให้นึกถึงประเทศกรีซก่อนเอ่อถ้าจำกันได้วันที่อภิปรายเรื่องพรบงบ หกเจ็ด งบเพิ่มเติมนะอาจารย์วีระอภิปรายประมาณ ยี่สิบห้า นาที น่าสนใจอาจารย์วีระพูดเลยว่าไทยจะเป็นอย่างกรีซถ้าเราไม่ระมัดระวังการใช้เงิน
อืมอืม
คืออาจารย์บอกว่าเราเนี่ยต้องมีการกระตุ้นนั่นแหละ คนที่ควรควรช่วยก็ควรจะช่วยจริงๆ
อืมอืม อืม
แต่การใช้เงินขนาดนี้มันมากเกินไป และมันจะทำให้เราอยู่ในความเสี่ยงแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
คือเราไม่ใช่สิงคโปร์ที่เรามีเงินพร้อมจ่าย นึกออกไหม
อืมอืม
คือการกระตุ้นทำได้ ไอ้จะกระตุ้นจะแจกสัก สองหมื่น ก็ได้เลย ถ้าคุณมีเงินงบประมาณมากพอ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ต้องไปกู้ เพราะทุกการกู้เนี่ยมันจะมีดอกเบี้ยมาด้วย ที่สำคัญคือมันไปเบียดบังงบประมาณที่จะต้องเอาไปใช้ในโครงการอื่นที่ก็จำเป็นเหมือนกันนะคะ และสำคัญกว่านั้น เราจะไม่มีงบกลางงบฉุกเฉินเอาไว้กรณีถ้าเราเจอภัยพิบัติ กรณีเราเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ คือมองอะไรมองแค่ข้างหน้า ไม่ได้มองภาพกว้าง ไม่ได้มองโดยองค์รวม มองไปทำไปเขาถึงด่ากันทั้งประเทศไงเออ
อ่า แล้วนึกสภาพสัญญาณเศรษฐกิจโลก
อืม แบบเนี้ยแบบเนี้ย
ย่ำแย่กำลังมาแล้วนะ
อืม
แล้วถ้าเศรษฐกิจโลกแย่กระทบส่งออกกระทบท่องเที่ยวบ้านเราแน่นอน
วันนี้วันอังคารประชุมคอรอมอด้วยจะมีนักข่าวกล้าไปถามไหม เออ อ่ะ แต่อย่าลืมนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ทั้งโอเลี้ยงโบราณสูตรคุณสนธินะคะ ขวดละ สี่สิบห้า บาท ห้าแถมหนึ่งค่ะ แล้วก็โรตีกรอบ อันนี้ก็สูตรโบราณเช่นเดียวกันนะคะ โรตีกรอบนั้นจะมีขายอยู่ที่ปั๊มปตท.ที่ร้านฟันปันนะคะ ตรงวิภาวดี เอ่อ โอเลี้ยงก็มีที่นั่นด้วย แต่ว่าที่พอดีช็อปเนี่ยจะไม่มีโรตี ที่พอดีช็อปจะมีโอเลี้ยงนะคะ
ครับ
ยังไงก็ช่วยสนับสนุนสินค้าของเราด้วยนะคะ
อืม อ่ะพาไปดูการประชุมวุฒิสภานะครับ ผมพาไปดูส่วนของเอ่อกำหนดการทั่วไปก่อนแล้วกัน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยพาไปให้พี่พิมพ์พาไปดูดราม่าช่วงเย็นนะ
ได้ <laughs> ได้เลย
เมื่อวานนี้เริ่มประชุมกันตอน เก้าโมงสี่สิบ นะครับ เป็นการประชุมครั้งที่สอง เป็นสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง โดยมีนายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภา เป็นประธานการประชุมนะครับ ก่อนเริ่มก็มีการรับทราบพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานและก็รองประธานสภานะ จากนั้นเนี่ยก็มีการหารือกันเรื่องของการกำหนดวันประชุม ก็สรุปว่าเป็นวันจันทร์วันอังคารช่วง เก้าโมงครึ่งนะครับ คะแนนเสียงเห็นชอบ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ไม่เห็นชอบ ยี่สิบสี่ งดออกเสียง ห้า เสียง แล้วก็ไม่ลงคะแนน สอง เสียงจากนั้นมีการพิจารณายติด่วนเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับการประชุมวุฒิสภา ก็เรื่องของการลดจำนวนกรรมาธิการลงนะกรรมาธิการสามัญเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยวุฒิสภามี สองร้อยห้าสิบ คนของชุดที่แล้ว
อืม อืม
ชุดใหม่เหลือ สองร้อย เขาก็เลยลดจำนวนกรรมาธิการลงนะครับ สุดท้ายก็ข้อเสนอนี้ก็ผ่านสภาไปเรียบร้อย เห็นด้วย หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบแปด ต่อ สามสิบเก้า งดออกเสียง สิบสาม เสียง ไม่ออกเสียงไม่มี แล้วก็แต่งตั้งกรรมาธิการวิสามัญเรื่องของการกำหนดชุดของกรรมาธิการต่างๆนะ ยี่สิบเอ็ด คน ระยะเวลาทำงาน สามสิบ วัน สมาชิกแปรยติ เจ็ด วันนะครับ สาระสำคัญของร่างข้อบังคับฉบับใหม่ก็คือกำหนดให้มีคณะกรรมาธิการสามัญ ยี่สิบเอ็ด คณะ ประกอบไปด้วยกรรมาธิการไม่น้อยกว่า เก้า คน ไม่เกิน สิบแปด คน และอาจตั้งอนุกรรมาธิการได้ไม่เกินคณะละ สาม คน ประกอบด้วยอนุกรรมาธิการคณะละไม่เกิน สิบสอง ขออภัย ตั้งอนุกรรมาธิการได้ไม่เกินคณะละ สาม คณะ มีอนุกรรมการคณะละไม่เกิน สิบสอง คน ซึ่งเลือกจากรายชื่อที่กรรมาธิการเสนอรวมไปถึงให้ยกเลิกหมวดสิบ ภารกิจด้านการปฏิรูปประเทศและก็ยุทธศาสตร์ชาตินะครับ เพราะตอนนี้ก็เป็นรัฐบาลปกติกันไปแล้ว เขาก็ไม่ได้พูดถึงอะไรยุทธศาสตร์ชาติกันแล้วนะ
ค่ะ
อืม
อย่างไรก็ตามค่ะ ช่วงเย็นค่ะ ดุเดือดมาก ประธานในที่ประชุมคือคุณบุญส่งน้อยโสพลนะคะ มีการพิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการสามัญไปทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติ แล้วก็พฤติกรรมทางจริยธรรมของผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อจะให้ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดนะคะ ก็คือต้องตั้งเป็นกรรมาธิการใหม่ขึ้นมา ทำงานต่อเนื่องจากกรรมาธิการชุดเดิม คือเป็นสวก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ทำงานครบห้าปีละ ทีนี้ ต้องพิจารณาชื่ออัยการสูงสุดตามที่คณะกรรมการอัยการเสนอมานะคะ เขาเสนอชื่อคุณไพรัตน์พรสมบูรณ์สิริรองอัยการสูงสุดให้ดำรงตำแหน่ง ก็ปรากฏว่าสวพันธุ์ใหม่นี่เอาเลย เฮ้ยไม่ได้นะ ต้องส่งชื่อคืนสิ แล้วทบทวนแล้วก็เสนอกลับมาใหม่นะ อย่าทำอะไรที่มันรับมรดกจากสวชุดที่แล้วมา
คือดีไม่ดียังไม่รู้เลยใช่ไหมแค่เป็นของที่ส่งต่อมาจาก
ไม่เอา อ่า
ชุดที่แล้วทางนี้จริงๆแล้วชื่อนี้ก็ไม่ได้ตั้งต้นมาจากสว
ชุดที่แล้ว
แต่ตั้งต้นมาจากอัยการ
ถูก อัยการถูกแต่ไม่ได้พอมาผ่านสวชุดเก่าเรารับไม่ได้เลยเราจะไม่ทำเลยเพราะว่าอะไรมันเป็นมรดกสวชุดเก่าแล้วมันไม่เกิดความโปร่งใส คุณนันทนาบอกเข้าใจว่าบุคคลที่ถูกเสนอมาเนี่ยไม่มีความอาวุโสสูงสุดด้วยนะเพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดความถูกต้องไปเสนอกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนี่แล้วก็การเห็นชอบบุคคลเข้าสู่ตำแหน่งควรให้เกิดความโปร่งใสตอบคำถามกับประชาชนได้ว่าเป็นผลงานของสวปัจจุบันตั้งแต่เริ่มต้นเพราะมันจะได้ยึดโยงกับประชาชนคุณเข้าใจไหมเลือกกันมาเองยึดโยงกับประชาชนกี่โมงคะอาจารย์คะ
เขาเป็นสวพันธุ์ใหม่หัวใจเพื่อประชาชนใช่ไหม
แต่คุณก็มาทางเดียวกันกับเพื่อนสมาชิกคุณทั้งหมดนะคะก็เลือกกันเองนะคะยึดโยงกับประชาชนตรงไหนคะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาอยากจะได้การตรวจสอบที่มันเข้มข้นจากกรรมาธิการใหม่ไม่รับข้อมูลเดิมของกรรมาธิการที่ทำกันเป็นการลับแล้วก็ไม่รู้ตรวจสอบกันเป็นยังไง นาเดียวยังไม่สาแก่ใจอีกนาหนึ่งก็ขึ้นมาทันทีคุณอังคณานิลภัยจิตสนับสนุนว่าไม่ควรคำนึงถึงเวลาเร่งรีบที่ต้องให้ได้บุคคลในเดือนตุลาคมนี้ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้สวชุดก่อนมีมติไม่เห็นชอบตุลาการที่เสนอชื่อจากกรรมการตุลาการศาลปกครองในช่วงเวลาเดือนเศษก่อนหมดวาระนะคะเมื่อเวลาหน่วยงานเสนอมาใหม่ถูกปฏิเสธจากวุฒิสภาเชื่อว่าหน่วยงานไม่กล้าเสนอคนเดิมดังนั้นสนับสนุนให้ส่งคืนรายชื่อให้หน่วยงานแล้วก็เสนอกลับเข้ามาใหม่ค่ะ แต่ก็มีสวหลายคนที่ลุกขึ้นคัดค้านนะคะไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสาย แล้วก็มีคุณสรชาติวิชยะ สุวรรณพรหมอภิปรายแย้งว่าเฮ้ยการแต่งตั้งอัยการสูงสุดและศาลปกครองสูงสุดถ้าถอยแล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่มันจะไม่ทันเดือนตุลาคมทำไมต้องตุลาคมเพราะตุลาคมเนี้ยหลายท่านจะเกษียณอายุราชการไงเพราะฉะนั้นเนี่ยควรพิจารณาเสนอชื่อกรรมาธิการเพื่อทำหน้าที่กลั่นกรองแล้วก็พิจารณา
อืม
คุณบุญส่งก็ยืนยันให้พิจารณา ถ้างั้นคือไม่งั้นมันต้องไปรับหนึ่งใหม่มันไม่ทันอ่ะเราก็ใช้การอันนี้ท่านมงคลสุรสัจจะนะคะบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ตั้งกรรมาธิการขึ้นมาก็แล้วกันจะได้ตรวจสอบประวัติแล้วก็ทำหน้าที่ประชุมเข้าสู่กระบวนการเสนอชื่อกรรมาธิการเท่ากับว่าสวพันธุ์ใหม่แพ้ไปหนึ่งดอก <laughs> แต่โหคุณก็เป็นเราเราก็สู้ขาดใจนะ
อา อืม ๆ ๆ
เสนอมาทีคือกรรมาธิการไม่ได้สิบห้าคน
อา
คุณเสนอแพ็คหนึ่งมาเป็นสวสายสีน้ำเงินหมดเลยเป็นคุณคุณจะยอมไหม
อา ๆ ๆ ๆ
ถ้าคุณอยู่คนละฝั่งกับเขาคุณจะยอมไหม
คือก็เสนอชื่อไปแข่งกันได้
ไม่เสนอเพราะเรามีแค่สิบเก้าคนเราก็น้อยนิด
<laughs> เราโหวตไปเราก็แพ้ไง
เออถูก
เออ เรา เพราะฉะนั้นเราต้อง ต้องทำยังไงก็ได้ให้จับสลาก ใช่ไหม
ก็ได้หรือไม่ก็ต้องค้านให้ถึงที่สุดอ่ะเออ
แต่ระเบียบบอกไว้ว่าให้โหวต
เราไม่ยอม
<chuckles>
เราไม่ยอมเรายอมไม่ได้
เออ
ก็ปรากฏว่า <laughs> นายแพทย์เปรมศักดิ์พิยยุระอภิปรายเลยค่ะบอกตนเสนอชื่อตนเองก่อนหน้านี้อ่าการเสนอเป็นชุดใหญ่นั้นมาทีหลังหากเป็นแบบนี้ภาพที่ออกไปคือสภารีโมทสภาใบสั่งนะสิอายตนอายและไม่ยอมจะและไม่ยอมด้วยแล้วจะสู้ถึงสว่างเลย
ท่านประธานครับ
ครับ
คุณหมอเปรมศักดิ์ก็อยู่ในสภายุคที่ยุคนั้นก็สภาผัวสภาเมียสภาครอบครัวกันไม่ใช่เหรอ ไม่คุ้นไม่ชินเหรอ
ไม่ชินครับอันนี้ผมเป็นยุคใหม่แล้วครับ
โอเค
แล้วจะสู้ยันสว่างสู้ยันหว่างเธอจะไป สู้ยันหว่างกันเลยทีเดียวครับ คือการตั้งองค์กรอิสระถือเป็นหัวใจของวุฒิสภานะขอให้ท่านต้องตอบให้รู้ว่าต้องขออนุญาตจากใครใครเป็นเจ้าของสภาที่เสนอมาเป็นชุดแสดงว่าอย่างไรเล่าแล้วเสนอรวดเดียวด้วยไม่ฟังเลยว่าคนที่ต้องการเป็นอย่างผมเนี่ยถูกมองข้ามหากเสนอแบบนี้บ่อยๆมันจะเกิดปัญหาขึ้นเรื่อยๆนะ คุณบุญส่งก็ชี้แจงว่าไม่ได้ห้ามคุณก็เสนอชื่อตัวเองไปสิใครจะห้ามได้เล่าใครจะได้เป็นก็ยึดตามกฎกติกามารยาทของสวอย่าลืมนะเป็นสมาชิก เป็นสมาชิกปวงชนชาวไทยที่กกต.ก็รับรองผลไปแล้วนะ อีกท่านหนึ่งคุณนรเศรษฐ์ปรัชญาก็เป็นสวเสนอรายชื่อสวในกลุ่มสวพันธุ์ใหม่สิบคนเช่นอาจารย์ประภาสปิดตกแต่งคุณเทวฤทธิ์มณีฉายคุณอังคณานิรภัยจิตคุณนันทนานันทวโรภาสคุณวีรยุทธ์สร้อยทองคุณปทุมวงศ์สวัสดิ์เป็นต้น แล้วก็มีการอภิปรายกันเช่นพลตำรวจโทวันชัยเอกพรพิษ ท่านบอกว่าสวเป็นผู้ตรวจสอบรัฐบาลราชการแผ่นดินนะแล้วก็ขอให้เป็นไปตามตัวบทกฎหมายรู้เจตนาอยู่แล้วทุกอย่างสังคมเห็นเจตนาขอให้โปร่งใสแล้วก็ถูกต้องด้วยก็พบว่าเสนอกันมาเนี่ยมันต้องสิบห้าคนใช่ป่ะสามสิบสี่คนนะคุณโก้ ก็ตั้งซ้อนมันไปเลยไหม
สีน้ำเงินมาสิบห้าพันใหม่มาสิบแล้วก็จะมีอิสระมาอีกเก้าป่ะอ่าเอาให้ครบเลยอ่า
อ่า อ่า อ่าอ่า ก็เป็นแบบตั้ง double ไปเลยได้ไหมเอาไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบเดี๋ยวก็จะมีรองประธานกรรมาธิการประมาณแบบสิบคน
สิบคนเออไม่ได้เหรอ
อะไรแบบนั้นไม่ได้
ให้ไปเลย
อันนั้นสส
ตีไปตีกันในกรรมาธิการนั่นไงคุณโก้สนุกจะตายเกินนะคะก็ต้องแบบ
เออ
ใช้บัตรลงคะแนนอ่ะมันก็นานอ่ะคุณบุญส่งทำไงพักการประชุมคุณนรเศรษฐ์คืออยู่กลุ่มเดียวกับคุณนันทนาอ่าใช่บอกว่าไอ้ตอนปิดการประชุมพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ทำหน้าที่พลเอกเกรียงไกรคือใจเย็นมากฉันได้ฟังช่วงนั้นพอดี
อ่าใช่ อ่าอ่าอ่า
คือเปิดให้สวได้ระบายความในใจอ่ะ
ก็เลยพรั่งพรูเลยใช่ไหม
มากมายโพดโพใช้คำนี้ได้เลยค่ะอย่างเช่นคุณรัชนีกรตอนแรกฉันก็เขาพูดเรื่องอะไรคุณก็ทำไมแบบดราม่าแอบแบบดราม่านิดนึงน้ำตาคลอ
เออ อ่า เรื่องแบบไปได้ยินมาว่ามีคนเดินบอกให้เปิดไลน์อะนะ
อย่าใช่ได้ยินมาเขาได้บอกน้องน้องเปิดไลน์ด้วยท่านเอาไลน์มาโชว์เลยไหมล่ะขอขออภัยค่ะท่านก็บอกผิดหวังเศร้าใจเสียใจไม่คิดว่าจะมาเจอบรรยากาศแพ็คแบบนี้เสนอมาได้ไงท่านแพ็คหนึ่งสิบห้าคนมันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วจะมาโหวตทำไม
พันใหม่ก็เสนอสิบคนก็เป็นแพ็คเหมือนกัน
ก็คุณเสนอก่อนเราก็ต้องเสนอสู้สิ
เออ
วาระสำคัญที่สุดก็คือการแต่งตั้งองค์กรอิสระมันเป็นหัวใจของเรานะคะทำไมไม่คุยกันล่ะคะทำไมต้องลงมติเลือกแพ็คที่แพ็คกันมาตามด้วยล่ะคะเหตุการณ์นี้มันคุ้นๆนะคะดิฉันยังลืมไม่ลงเลยวันนี้พวกเราเข้ามาแล้วสภาศักดิ์สิทธิ์นะคะควรทำให้มันสวยงามน่าอยู่ไหมคะทำไมบรรยากาศไม่เป็นอย่างนั้นล่ะคะเราเคยมีเผด็จการรัฐสภามาแล้วทำไมวันนี้ปล่อยเผด็จการวุฒิสภามาเป็นอีกล่ะคะทำไมไม่ทำหน้าที่เพื่อประชาชนให้ประเทศชาติล่ะคะเลือกกันมาแบบนี้หรอคะเจอบรรยากาศสิบห้าแพ็คสิบห้าคนตั้งแถวกันมาเลยแจ้งในไลน์หรือจดกันอีกนะคะพอได้แล้วไหมอย่าให้ประชาชนมองเราวันนี้ผิดหวังกับเราไปมากกว่านี้เลยค่ะท่านสง่างามช่วยกลับไปทบทวนสักนิดนึงเถิดไปปิดไลน์เถิดเมื่อกี้เลยค่ะมีคนเดินมาบอกดิฉันว่าอ่านไลน์ด้วย พอเถอะค่ะดิฉันอับอายขายหน้าผลออกมาประชาชนก็รู้ว่าเราทำอะไรกันอยู่อายไหมคะอายไม่อายไม่รู้แต่วันนี้จะเป็นประวัติศาสตร์อันอัปยศในชีวิตของพวกเรานะคะ แล้วเธอก็เสนอตามข้อบังคับเจ็ดสิบเก้า สรรหาสมาชิกให้ดำรงตำแหน่งกรรมาธิการสามัญวุฒิสภาวาระแล้วก็ให้เทียบเคียงหลักปฏิบัติคือถ้าเสนอชื่อเกินให้ใช้ไกล่เกลี่ย <laughs> ทำไม่ได้ก็ให้จับสลากนะคะ พลเอกเกรียงไกรก็บอกเข้าใจเข้าใจนะเข้าใจความรู้สึกทุกคนแล้วก็มาทำหน้าที่แต่ก็ต้องทำตามขั้นตอนในรัฐธรรมนูญไงถูกไหมอ่ะมันมีข้อบังคับดังนั้นขออนุญาตดำเนินการตามข้อบังคับต่อไปนะเพราะว่าทุกคนก็มีสิทธิ์จะเสนอตัวเองเสนอกลุ่มตัวเองอะค่ะก็อภิปรายกันอย่างกว้างขวางก่อนจะลงคะแนนเลยนะคะท้ายที่สุดแพ้นะคะแพ้ทำอะไรไม่ได้
อืม อืม
walk out ค่ะ
อ่ะหลังจาก walk out ออกมาก็มาแถลงข้างนอกกันต่อนะครับคุณหมอเปรมศักดิ์เพยุระบอกว่าการทำหน้าที่ในสภาของเราต้องหยุดชะงักเนื่องจากประธานในที่ประชุมและเสียงส่วนใหญ่ดำเนินการทางสภาโดยใช้เสียงข้างมากลากไปทำให้พวกเราซึ่งเป็นเสียงข้างน้อยทักท้วงทุกวิธีไม่ว่าจะเป็นการขอให้ไม่ลงมติให้ปรับเป็นการจับฉลาก เพื่อให้ทุกสัดส่วนสามารถเข้าไปเป็นกรรมาธิการได้หรือแม้แต่ขอให้มีการแสดงวิสัยทัศน์แต่เสียงข้างมากก็ไม่ยอมตนจึงเห็นว่าวิธีการเช่นนี้ไม่เคยมีมาก่อนที่ประธานจะไม่รอมชอมสมาชิกปล่อยให้เสียงข้างมากทุบเอาทุบเอาจึงขอ walk out ไม่ร่วมสังฆกรรมเพื่อให้การประชุมวันนี้มีแค่คนที่เป็นเสียงฝ่ายเดียวดำเนินการคัดเลือกบุคคลองค์กรยุติธรรมและทำให้ประชาชนได้รู้ว่าความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นเป็นรอยด่างของวุฒิสภาชุดนี้ซึ่งเราได้มีการทักท้วงเอาไว้แต่ผลการทักท้วงของเราก็ไม่สำเร็จตนจะไม่ยอมเป็นตรายางให้กับกระบวนการที่ไม่ยุติธรรมเช่นนี้และได้ขอให้ประธานในที่ประชุมทบทวนแต่ท่านไม่ทบทวนเราจึงมีอาวุธอย่างเดียวคือการไม่ร่วมสังฆกรรมหากจะเดินไปข้างหน้าก็ขอให้ท่านรับเองในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรขณะที่อาจารย์นันทนากล่าวเสริมนะครับโดยหลักการการตั้งกรรมาธิการชุดนี้จำนวนสิบห้าคนต้องมีการจัดสัดส่วนว่าเป็นตัวแทนของแต่ละกลุ่มจำนวนเท่าไหร่ เฮ้ย
อืม
วุฒิสภาไม่ใช่สสที่มีพรรคสังกัด
ค่ะ
นี่คุณคือคุณจะยอมรับกันตรงๆแล้วใช่ไหมว่าแต่ละคนมีสังกัดกลุ่มอะไรยังไงอ่ะแล้วก็ทั้งหมดต้องเลือกตามที่กลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
หารือกันออกมาอย่างนั้นใช่ไหมตกลงจะยอมรับแบบนั้นเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ปรากฏว่ากลุ่มที่เขาแพ็กกันมาเป็นบ้านใหญ่เสนอทั้งหมดสิบห้าชื่อเต็มจำนวนไม่แบ่งให้กลุ่มสวอิสระถือเป็นการรวบรัดตัดตอนมีการดำเนินการโดยไม่สนใจสวเสียงข้างน้อยจึงรู้สึกว่านี่ไม่น่าจะเป็นไปตามกลไกระบอบประชาธิปไตยแต่เป็นไปเสียงข้างมากลากไป ฮะ
เอะอะก็ไม่ยึดโยงประชาชน
ไม่น่าจะเป็นไปตามกลไกระบอบประชาธิปไตยแต่เป็นไปตามเสียงข้างมากลากไป
จ้ะ
คือเขาจะบอกว่าเสียงข้างมากในวุฒิสภาเนี่ยไม่ใช่ประชาธิปไตยนะเพราะไม่ยึดโยงกับประชาชนอย่างนั้นหรือ
อืม อืม
ขณะที่คุณอังคณานิรภัยจิตบอกว่าวันนี้ทุกคนใช้ความพยายามอดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุดและพยายามจะเสนอทางเลือกให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมเพราะเห็นว่าหน้าที่สำคัญของวุฒิสภาคือการเห็นชอบบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระเราเคารพเสียงส่วนใหญ่แต่ส่วนส่วนใหญ่ต้องไม่ละเลยเสียงข้างน้อยไม่ปิดกั้นโดยการเสนอเป็นแพ็กเกจ สุดท้ายจะทำให้คนส่วนหนึ่งที่มีอำนาจออกแบบหรือได้มาซึ่งองค์กรอิสระแบบใดก็ได้ในฐานะเสียงข้างน้อยสิ่งที่ทำได้มากที่สุดคือการไม่อยู่ร่วมการคัดเลือกซึ่งก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะร่วมวงเพื่อรับรองมติที่ไม่เป็นธรรม ถามว่าสวพันธุ์ใหม่และสวภาคประชาชนที่ร่วมกัน walk out รวมกันแล้วมีกี่คน คุณอังคณาบอกว่าหากดูจากเสียงเนี่ยน่าจะประมาณห้าสิบคนซึ่งไม่ได้อยู่รวมในก้อนใหญ่ถามว่าการพิจารณาวาระอื่นในอนาคตอาจเกิดเหตุลักษณะแบบนี้อีกมองประเด็นนี้อย่างไรอาจารย์นันทนาบอกว่าในอนาคตน่าจะเป็นสิ่งที่กลุ่มใหญ่ได้คิดว่าจะอยู่ร่วมกันและใช้วิธีการรวบรัดเช่นนี้ก็จะทำให้ประชาชนรู้สึกได้เลยว่าวุฒิสภาแห่งนี้จะกลับไปเป็นวุฒิสภาเหมือนเดิมจะใช้เสียงข้างมากไม่สนใจเสียงประชาชนตนคิดว่าการสลอกเช่นนี้จะทำให้กลุ่มใหญ่ตระหนักได้ว่าการกระทำของเขาไม่จะไม่ถูกยอมรับจากสวอิสระ ถามว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะนำไปสู่เผด็จการวุฒิสภาหรือไม่กลุ่มสวที่ร่วมกันมาแถลงข่าวบอกว่าวันนี้ก็เป็นแล้ว พวกเราเห็นตั้งแต่ตอนที่เห็นคะแนนเสียงแล้ว
อืมอืมอืม
เออ แล้วคุณอังคณาบอกต่อถ้าเขายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะสามารถที่จะกลับไปได้ และการ walk out ของเราในวันนี้ก็ต้องขอโทษประชาชนด้วย แต่ในเมื่อเราพยายามอย่างถึงที่สุดแล้ว การที่เรานั่งอยู่ต่อไปไม่เกิดประโยชน์ จึงต้องใช้สันติวิธีเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำงานต่อครับ
เพราะว่าวันนี้จะต้องมาล่ารายชื่อค่ะ
คือเรื่องของการ
<laughs>
walk out หรือว่าเสียงที่น้อยจนทำอะไรไม่ได้เนี่ย ผมนึกถึงสมัยประชาธิปัตย์ที่สู้กับตอนนู้นเลยอะ
ค่ะ เพื่อไทยรักไทย
ไทยรักไทย สามร้อย กว่าเสียงอะคือประชาธิปัตย์น้อยจนแบบเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ได้อะ
ใช่ใช่
ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันแต่เขาก็พ่ยายามจะอภิปรายในสภาให้เต็มที่เท่าที่เขาจะทำได้นะ
ใช ใช่ใช่แต่ที่แบบว่าเจ๋งสุดๆก็คือตอนอภิปรายจำนำข้าวหมอวรงค์เดชกิจวิกรมฉันจำได้เลยนะคือมันจะเป็นภาพที่ไม่ดีแต่ว่าแบบทำอะไรไม่ได้แล้วอะประธานสั่งปิดประชุมอะแล้วที่หมอวรงค์
เออ อืม อืมอืม เออ
ปา <laughs> รายงานการประชุมอะคือแกคงสุดแล้วจริงๆเหมือนกันนะคะคือมันเป็นกลไกประชาธิปไตยที่พวกคุณรักกันไงถูกปะ
เออเออเออ เออ
เสียงข้างมากลากไปเสมอคือมันไม่มีอะไรดีหมดทุกอย่างแต่ถามว่าอะไรที่เหมาะสมจริงต้องดูด้วยว่าแบบนิสัยใจคอพฤติกรรมคนไทยเป็นยังไงแล้วควรจะเลือกวิธีให้เหมาะสมนะคุณโก้แต่คุณแบบเนี่ยมันต้องยึดโยงกับประชาชนต้อง
อืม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  ใช่ใช่ คุณก็ดิ่งเกิน
ใคร
<laughs> ใช้คำนี้
เธอคนที่เขาไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับเธอนะเขาก็มีประชาชนของเขายึดโยงของเขาแล้วก็เสียงเขาก็มากกว่าพวกเธอไง
คือจุดยืนหลายเรื่องเนี่ยฟังขึ้นน่าฟังและ
เออ อืมอืม
น่าสนับสนุน แต่เพราะพฤติกรรมหลาย
อืม
ๆ อย่างมันทำให้แบบบางทีเราก็รู้สึกว่า ก็สู้ ๆ แล้วกันนะ
เช่นพฤติกรรมแบบนี้เป็นต้นประเดิมงานแรกคือจะล่ารายชื่อสวค่ะค้านไม่เห็นด้วยที่ศาลรัฐธรรมนูญจะยุบพรรคแบบง่ายดายแบบนี้
เออ
ไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญหรือไง
คำวินิจฉัยยังไม่มีอะไรออกมาทั้งสิ้น ก็ไป ตั้งโต๊ะอะไรกันแล้วก็ไปกันใหญ่เอาเถอะ
แล้วมันใช่หน้าที่สวปะ
ไม่ใช่ มันไปก้าวก่ายกระบวนการยุติธรรม เพราะไปหาว่าสิ่งที่จะตัดสินมาไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน
หยุด
กระบวนการยุติธรรมยึดโยงกับประชาชนไม่ได
เธอหยุดคำว่าถ้าอย่างนั้นนะกีฬาโอลิมปิกเมื่อวานนี้นะ
้
เอาคนไทยเอาเอาแบบขอเลือกได้ป่าวว่าจะให้ใครเป็นเป็นกรรมการ
อ่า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  แข่งกันโหวตในออนไลน์อย่างเงี้ย
ไม่ไม่รู้แหละต้องยึดโยงกับประชาชนหรือตำรวจปุ๊บฉันเป็นโจรใช่ไหม
เออ
ไม่ตำรวจไม่ยึดโยงกับประชาชนคุณมาจับฉันไม่ได้ เอาไหมคะเอาแบบนี้ไหมคะเอะอะก็ยึดโยงกับประชาชน นันทนานันทวรม เรา <laughs> ต้องอ่านเขาอีกกี่วันอะห้าปีเธอนับไปเลยโนห้าปีเธอนับไปเลย
หลายวัน
<laughs> อาจารย์นันทนานันทวโรภาสอีกแล้วครับท่านพูดถึงกรณีการจะพิจารณายุบพรรคในวันพรุ่งนี้นะคะบอกนี่ไม่ใช่ข้อกังวลเฉพาะของคนไทยนะคะแต่เป็นของนานาประเทศทั่วโลกค่ะออกแถลงการในเรื่องที่องค์กรต่างๆไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนจะมายุบพรรคการเมืองซึ่งมาจากประชาชนได้ยังไงคะเข้าใจว่าเป็นความกังวลของนานาชาติที่อยู่ในกลไกของประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นสวก็ต้องแสดงจุดยืนเรื่องนี้สวน่าจะออกแถลงการออกมานะคะตอนนี้อยู่ในระหว่างพิจารณาร่างแถลงการเดี๋ยวไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะวันนี้แล้วล่ะและไม่ใช่สวพันธุ์ใหม่หรือสวกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะจะเป็นภาพรวมค่ะดังนั้นเชิญสวทุกคนอาจารย์คะจะออกก็ออกมาเลยแต่ให้เขียนชื่อด้วยว่าใครบ้าง ประชาชนอย่างดิฉันประชาชนอย่างทุกคนจะได้พิจารณาถูกค่ะว่าพันธุ์ใหม่ของอาจารย์เนี่ยมันเป็นพันธุ์ยังไงกันแน่ แล้วถามหน่อยเถอะที่บอกว่าเนี่ย การแสดงความกังวลจะมีการกำหนดการเปลี่ยนแปลงทิศทางเมืองไทยการที่ตัวองค์กรอิสระจะยุบสถาเอ่อยุบสถาบันที่มาจากประชาชนพรรคการเมืองที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยจะมองในเรื่องของหลักการประชาธิปไตยที่เป็นอารยะ แต่อาจารย์ไม่เคยพูดเลยว่าพฤติกรรมพรรคที่กำลังจะถูกยุบเนี่ยมีพฤติกรรมอะไรบ้าง
ประเทศที่เป็นอารยะก็มีโทษยุบพรรคครับ
ถูกปะ และประเทศที่มีอารยะจะไม่เสนอหน้าเข้ามายุ่งยากก้าวก่ายกับประเทศอื่นกฎหมายของประเทศอื่นค่ะ อาจารย์เข้าใจเรื่องนี้ไหมคะถ้าไม่เข้าใจฟังคุณรัชดาธนาดิเรกคุณรัชดาธนาดิเรกอดีตโฆษก
อืม
ไม่สบายใจที่ทูตยุโรปสิบแปดประเทศเนี่ยไปพบกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ คุณรัชดาใช้คำว่านี่มันเป็นการกดดันศาลหรือไม่เป็นการก้าวก่ายหรือไม่ คุณพิธาก็ไม่ควรทำแบบนี้และทูตเอกอัครราชทูตอุปทูตต่างๆก็ไม่ควรทำแบบนี้ ที่สำคัญอาจารย์รัชดาถามถึงกระทรวงการต่างประเทศทำอะไรอยู่แบบนี้มันเป็นการให้ต่างชาติเข้ามากดดันหรือแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยหรือไม่คุณรัชดาเรียกร้องไปยังกระทรวงการต่างประเทศว่าควรจะ take action บ้าง
นะ อ่ะนอกจากนี้อีกหลายคนของทางฝั่งก้าวไกลก็ยังมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
พาดหัวผู้จัดการออนไลน์ใช้คำว่าสงครามน้ำลายสสก้าวไกลโต้กลับคารมยันยกปมอำนาจศาลสู้คดียุบพรรคเป็นเรื่องปกติและบอกเหตุผลที่ว่าต้องไปดึงต่างชาติมาจุ้นเพราะไทยไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวคุณพิมพ์เข้าใจไหม
อืม ค่ะ
แต่เขาก็ไม่จุ้นกระบวนการยุติธรรมกันนะคุณ
อืม
คุณจุลพงษ์อยู่เกตครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลรองประธานกรรมาธิการต่างประเทศแถลงว่าการที่นายคารมพลพรกลางรองโฆษกสำนักนายก กล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลแถลงกรณียุบพรรคเนี่ยเป็นการมีอคติส่วนตัวและไม่มีความเป็นมืออาชีพในตำแหน่งโฆษกรัฐบาลการต่อสู้ว่าศาลมีอำนาจในการพิจารณาคดีหรือไม่เป็นการต่อสู้โดยปกติที่ฝ่ายผู้ถูกร้องหรือฟ้องร้องสามารถยกขึ้นมาสู้ในศาลไม่ใช่การกระทำผิดฐานละเมิดอำนาจศาลทั้งนี้มีคดีในจำนวนมากที่ศาลยกฟ้องด้วยเหตุที่ว่ามีการฟ้องผิดศาลหรือผู้ร้องไปฟ้องต่อศาลที่ไม่มีอำนาจการพิจารณาดังนั้นการที่ก้าวไกลยึดข้อต่อสู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจยุบพรรคจึงเป็นเรื่องปกติการที่ผู้ประกอบวิชาชีพกฎหมายผู้ชี้นำศาลว่าการยกข้อต่อสู้ดังกล่าวเป็นการละเมิดอำนาจนั้นหากไม่ใช่การมีความรู้อันจำกัด ก็น่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยมีอคติส่วนตัว ส่วนที่ก้าวไกลยกข้อต่อสู้ว่ากกตดำเนินการไม่ถูกต้องตามระเบียบกกตในเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานเพราะกกตไม่ได้เรียกก้าวไกลชี้แจงข้อเท็จจริงเพื่อหักล้างข้อกล่าวหาอย่างไรก็ตามขั้นตอนการรวบรวมและรับฟังพยานก่อนฟ้องคดีเป็นเรื่องสำคัญในการดำเนินคดีหากเกิดร้องทุกข์ว่ามีการกระทำผิดคดีอาญาตำรวจส่งสำนวนให้อัยการโดยไม่เรียกผู้กระทำความผิดและพยานมาสอบสวนหากอัยการส่งสำนวนดังกล่าวไปฟ้องศาลศาลย่อมยกฟ้อง แต่มันเป็นกฎหมายคนละฉบับกันนะต้องทำความเข้าใจก่อนนะ
อืม อืม
การใส่ร้ายก้าวไกลว่าดึงต่างประเทศมากดดันศาลนั้นเป็นเรื่องที่บุคคลที่มีความคิดขาดวุฒิภาวะ
เอาด่าฉันเหรอ
และความเข้าใจสภาพสังคมไทยในปัจจุบันประเทศไทยไม่สามารถอยู่โดดเดี่ยวในสังคมโลกได้คุณเข้าใจไหม
ค่ะ
คุณค่าของสังคมโลกขณะนี้คือการมีสิทธิมนุษยชนและสิทธิทางการเมืองของประเทศ ขออภัยสิทธิทางการเมืองของประชาชนเมืองไทยเกิดรัฐประหารครั้งใดในนานาชาติก็ตัดการเจรจาการค้าและความร่วมมือทางทหารกับไทยดังนั้นการออกมาแสดงความเห็นที่สื่อได้ว่าสมควรยุบพรรคก้าวไกลจึงคิดว่านายกควรทบทวนการทำงานของรองโฆษกคนนี้ว่าได้แสดงความเห็นเป็นมืออาชีพหรือไม่เพราะไม่ได้บอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวไม่ใช่ความเห็นของรัฐบาลไม่เช่นนั้นประชาชนจะเข้าใจว่านายกเห็นด้วยกับการยุบพรรคการเมืองครับ
วิโรจน์บอก no สน no care วันที่เจ็ดก็แค่วันปกติ
จ้า
แปดเก้า นี่ก็แบบมีตารางงานแล้วโน่นยาวไปถึงเดือนกันยายนจ้ะ
เออเออ
<laughs> เมื่อวานนี้วิโรจน์ลักขณาอดิศรค่ะ บอกว่าโอ๊ยจะไปคิดอะไรเล่าวันที่เจ็ดก็เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งวันที่แปดวันที่เก้าเราก็เตรียมทำงานโน่นยาวไปกันยาแล้ว เชื่อว่าภายใต้นิติรัฐนิติธรรม และที่พิธาชี้แจงไป รวมถึงเอกสารเธอตกลงน่ะเขายื่นแก้เออยื่นชี้แจงเด้อที่ถามว่าพฤติกรรมของคุณคิดว่าเป็นปฏิปักษ์ไหมอะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ที่ออกมาตอบคนอื่นว่าเรื่องนี้เราไม่ตอบ
อ่า
เธอทำคำตอบไปยาวยืดเลย ตอบจ้าเจ็ดสิบสี่หน้าจ้า
เออที่ไปบอกว่าไม่ได้เป็นปฏิปักษ์การไปให้ประกันตรงประกันตัวก็เออไม่ได้เกี่ยวกับพรรคไม่ได้มีนโยบายเห็นว่าไม่เป็นไรอะไรนู่นนั่นนี่นะ
เป็นเรื่องของบุคคลเออ แล้วก็บอกว่านี่มันเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประชาชนกับพระอะไรของเขาก็ไม่รู้ว่าคุณโก้
จ้า
นี่แล้วก็ดรสุรพลนิติไกรพจน์มาเป็นพยานให้เป็นนักนิติศาสตร์ที่ใครก็ยอมรับและไม่มีใครออกมาโต้มีมีคนออกมาโต้แล้วแต่คุณไม่ฟัง คืออันนี้ขออนุญาตนะคะมาตราเก้าสิบสองกับเก้าสิบสามเนี่ยเก้าสิบสองให้อำนาจกกตเก้าสิบสามให้อำนาจนายทะเบียนพรรคการเมือง
อ่า
ฉันก็เพิ่งรู้เธอว่ากกตกับนายทะเบียนพรรคการเมืองเนี่ยเป็นคนละเออเป็นคนละอำนาจและไม่ได้ยึดโยงกันด้วยคุณแสวงบุญมีอธิบายชัดเจน
อำนาจแยกกัน อืม
กกต ให้นายทะเบียนพรรคการเมืองเนี่ยไปดูมาสินายทะเบียนพรรคการเมืองไปดูมาแล้วอ้าวมันมีคำวินิจฉัยที่
อ่า
สามทับหกเจ็ด นี่นา
อ่า
ดังนั้นนี่คือหลักฐานอันควรเชื่อของนายทะเบียนพรรคการเมืองเขาก็เสนอไปยังกกตกกตก็โอเคเห็นด้วยก็ส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ
อืม อืม อืม
พิจารณาวินิจฉัย
อ่า
แล้วก็ขออธิบายอีกนิดนึงเถอะไปเทียบเคียงกับทางพรรคประชาธิปัตย์ไงบอกระวังนะเดี๋ยวจะผิดเหมือนตอนประชาธิปัตย์นะคุณนิพิฏฐ์ออกมาสวนเลยว่าตอนประชาธิปัตย์อะ
อืม
นายทะเบียนพรรคการเมืองอะ เสนอไปก็จริงแต่ไม่ได้เสนอว่าควรจะยุบหรือไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์
เออ
เธอมันก็เหมือนกับอัยการเอ่อเอ่อไม่ใช่เหมือนพนักงานสอบสวนสอบเต็มที่เลยนะสอบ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 
อ่าอ่าอ่า
แล้วส่งอัยการปึ้งอัยการก็ถามว่า จะฟ้องไหม จะฟ้องไม่ฟ้อง
<laughs> เออ
ฟ้องข้อหาอะไรฟ้องไหมฮือ
เออ
คือมันก็เลยผิดพลาดทางเทคนิคแบบนี้อ่ามันจะต่างกันคุณวิโรจน์บอกว่ายุบก้าวไกลไม่มีงูเห่าหรอกแต่มีลักษณะฝากเลี้ยงคือเขากลัวก้าวไกลไม่มีงูเพราะว่าดินฟ้าอากาศทางการเมืองแล้วก็รัฐบาลมีเสียงข้างมากบทเรียนก็เห็นแล้วจำไม่ได้เหรอไอ้พวกย้ายพรรคไปน่ะ
อ่าใช่ อ่า
ไม่ได้รับการเลือกตั้งเป็นความด่างพร้อยของวงตระกูลบางคนไปไหนมาไหนไม่ได้ลูกหลานต้องเปลี่ยนนามสกุลเลยนะ ขนาดนั้นเลยเหรอเธอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้
ล่าล่าแม่มดกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอแล้วก็เป็นความเชื่อนักการเมืองรุ่นเก่านะว่าการเมืองแบบใหม่ทำไม่ได้หากไม่มีเงิน แต่ มาเออไม่มีเงินมาแจกมีแต่งานมาแลกสุดท้ายก็ต้องใช้ทรัพยากรอยู่ดีก้าวไกลพิสูจน์แล้วว่าเป็นไปได้และแนวโน้มจะดีขึ้นด้วยไม่มีงูเห่าส่วนฝากเลี้ยงประชาชนดูออกส่วนเพื่อนสสก้าวไกลทุกคนพูดแต่เรื่องงานไม่มีงูเห่าใดๆนะ
อืม
ก็ส่วนถามว่ามีชื่อหลุดออกมาว่าเตรียมจะไปย้ายย้ายไปพรรคอื่นวิโรจน์บอกว่าแล้วแต่จะรังสรรค์ปั้นแต่งเชื่อว่ามีผู้ปล่อยเรื่องนี้ออกมาทำให้สสพรรคก้าวไกลแตกคอแตกแยกกัน
ที่ฟังมาเนี่ยติดใจคำเดียว
อะไร
การเมืองแบบใหม่ทำไม่ได้หากไม่มีเงินอ้าวงั้นก็ไม่ต้องไปกู้คุณธนาธรสิ
เขาไม่ได้ให้กู้เขาให้ยืม <laughs> ไม่คิดดอกเบี้ย
<laughs> โอเค
<laughs>
อ่ะความเคลื่อนไหวการเมืองอื่นๆสั้นๆนะครับเรื่องของการปรับครม.คือมีกระแสข่าวคือเนื่องจากว่าโควต้าของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยว่างอยู่หนึ่งตำแหน่งเพราะคุณกฤษดาจีนาวิจารณะหล่อจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยคลังนะทางคุณพีรพันธ์ยืนยันไปว่าอันนี้เป็นโควต้ารวมไทยสร้างชาติแล้วก็ขอรักษาเอาไว้เดี๋ยวจะส่งชื่อเข้าไป
จ้า อืม
ได้ข่าวว่าล่าสุดเสนอชื่อคุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ามีข่าวว่าคุณเศรษฐาเองเนี่ยยังไม่มีความคิดจะปรับครม.เร็วๆนี้ก็ก็อย่างว่าแหละวันที่สิบสี่ยังต้องลุ้นอยู่เลยว่าจะต้องไปทางคณะหรือไม่อย่างใดเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูหลังวันที่สิบสี่แล้วกันจะเป็นยังไงนะครับ
เร็วๆนี้ ค่ะ ค่ะ
ส่วนราชทัณฑ์ออกมาชี้แจงเรื่องของการพักโทษการพ้นโทษของนายทักษิณนะจากกรณีที่เมื่อวานเล่าให้ฟังไปแล้วว่าคุณเทพไทยเนี่ยออกมาตั้งคำถามว่าการเตรียมพ้นโทษวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้คลาดเคลื่อนหรือไม่อะไรอย่างใดนะครับกรมราชทัณฑ์เผยแพร่เอกสารบอกว่ากรณีคุณทักษิณเนี่ยต้องโทษจำคุกตั้งแต่ยี่สิบสองสิงหาต่อมาได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือโทษจำคุกหนึ่งปีนับตั้งแต่สามสิบเอ็ดสิงหาคมถือว่าพ้นโทษเนี่ยถูกต้องแล้วคือสามสิบเอ็ดสิงหาคมหกเจ็ด สำหรับประเด็นการนับวันพักการลงโทษในหลักเกณฑ์พิจารณาพักการลงโทษกรณีพิเศษกำหนดเงื่อนไขคือต้องโทษมาแล้วไม่น้อยกว่าหกเดือนหรือหนึ่งในสามของกำหนดโทษแล้วแต่อย่างใดจะมากกว่ากันกรณีนี้ก็เลยเริ่มนับตั้งแต่ยี่สิบสองสิงหาไม่ใช่สามสิบเอ็ดสิงหาคมและจะครบระยะเวลาหกเดือนหรือหนึ่งร้อยแปดสิบวันปล่อยตัวคุมประพฤติสิบแปดกุมภาพันธ์หกเจ็ดถือว่าถูกต้องแล้ว การคำนวณระยะเวลาจำคุก หก เดือนนั้นไปไปตามกฎหมายอาญามาตรา ยี่สิบเอ็ด บอกว่าการคำนวณระยะเวลาจำคุกให้เริ่มจากเริ่มจำคุกให้นับวันเริ่มจำคุกรวมคำนวณเข้าไปด้วยแล้วก็นับเป็นหนึ่งวันเต็มโดยไม่ต้องนับจำนวนชั่วโมงถ้าระยะเวลาที่คำนวณนั้นกำหนดเป็นเดือนให้นับสามสิบวันเป็นหนึ่งเดือนถ้ากำหนดเป็นปี ให้คำนวณตามปีปฏิทินเมื่อผู้ต้องคำพิพากษาถูกจำคุกครบกำหนดก็ปล่อยตัวได้ในวันถัดจากวันที่ครบกำหนดเพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่าที่คำนวณออกมาถูกต้องหมดแล้วครับ
อืม ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ พาไปดู คือมันไม่ใช่ดราม่า มันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงอะค่ะ
ใช่ใช่
กรณีว่าเนี่ยตกลงว่าเขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยมีการปล่อยน้ำแล้วไม่ได้บอกประชาชนก่อนไหมมันเสียหายไปหมดเลยอะแต่ทางเขื่อนบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่มันคือน้ำป่าที่มา
อืมอืม
คนก็เถียงกัน
คือเขาเขาก็ปล่อยจริงแหละแต่ทางเขื่อนบอกว่าปล่อยต่อเนื่องมาหนึ่งถึงห้าสิงหา
อืม อืม
ปริมาณรวมเนี่ยสามสิบล้านลูกบาศก์เมตร
อืม อืม
แต่ว่ามันโดนน้ำป่าไหลหลากเข้ามาประจบมา
มาบรรจบกันอ๋อ
มาบรรจบกันพอดีมันก็เลยหลากเข้าท่วมรีสอร์ท
แต่เขาก็เถียงว่าเฮ้ยแต่ถ้ามันเป็นน้ำป่ามันต้องมีสีขุ่นคือก็เถียงกันลักษณะของน้ำอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปติดตามค่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ ครับ